สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ กับงาน Craft Cafe ค่ะ เป็นงานฝีมือค่ะ เป็นงานศิลปะที่สวยมากๆซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะคะในแต่ละบูธว่าวันนี้มีสินค้ามาจำหน่ายในราคาที่พิเศษยังไง และงานศิลปะจะสวยยังไงเดี๋ยวพากันไปดูเลยค่ะ เดินมาแล้วตรงกลางนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ให้ทุกท่านค่ะเข้ามาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนั่นเองนะคะ มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น นี่เลยน้องกำลังนั่งทำอยู่เป็นการวาดภาพระบายสีกระเป๋าผ้า ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังจะมีอีกหนึ่งอันนะคะวันนี้ก็จะเป็น เป็นเวิร์กช็อปทำแบบร้อยลูกปัดเนาะอันนี้จะเป็นกำไลข้อมือสวยมากๆเลยนะ และที่สำคัญค่ะเขาจะมีให้เลือกแบบหลากหลายมากๆเลยตัวนี้เราสามารถ ดี ไอ วาย ตามความต้องการของเราได้ เราชอบสีแบบไหนอยากทำแบบไหนเลือกดูได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนิดนึงว้าวสวยมาก นี่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็มีอันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมนี่สวยมากเลยเนาะ เอ๊ แล้วก็ จะมีน้องกำลังนั่ง เก่งมากไปดูบูธแรกกันก่อนเลยนะคะบูธแรกของเราไปเดี๋ยวเราเดินมาดูตรงนี้กันว่าบูธกัน จะบอกว่างานฝีมือเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะคะบูธแรกของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องประดับค่ะเครื่องประดับเนี่ยคือมีให้คนแบบลูกค้าเลือกเยอะมากๆสวยงามมากๆจะเป็นงานฝีมือทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นงานฝีมือทั้งหมดเลยนะคะก็เครื่องประดับมีอะไรบ้างมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยอันนี้จะเป็นต่างหู มีลายให้เลือกแบบเยอะมากๆสวยมากๆเลยนะคะเป็นงานฝีมือทั้งหมดแล้วก็มีสร้อยคออยากจะได้แบบสีโทนเดียวกันก็สามารถจับคู่ได้เนาะ อ่าจับคู่ได้ต่างหูสร้อยคอ กำไลสร้อยแขน นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะก็ลองมาเลือกดูก่อนได้อยากจะได้เป็นเซ็ตก็ได้นะคะ เซ็ตสวยๆ เป็นกระเป๋าแบบสวยมากเลยนะกระเป๋าถักงานฝีมือนะคะ คือใครที่บอกว่าอยากได้แบบที่ไม่เหมือนคนอื่นก็สามารถมาเขาเรียกว่าอะไรมาแบบ ออกแบบนะหรือว่ามาสั่งทำสั่งได้หมดเลยนะอันนี้ก็สวยเหมือนกันเก๋ๆเห็นไหมเอออ่ะ มีหมวกด้วยนะอ่ะร้านนี้ก็คือเป็นงานฝีมือเหมือนกันร้านนี้จะบอกว่าชอบมากๆเลยมันเข้ากับชุดฉันมากเลยนี่ ใช่ไหมสวยมากๆเลยนะคะเป็นกระเป๋าคือกระเป๋าจะบอกว่ามีหลากหลายแบบหลากหลายลายนะตัวนี้จะเป็นงานถักคือแบบเป็นงานฝีมือเลยอะแล้วมาตกแต่งกระเป๋าอะดูสิกระเป๋าจะมีตั้งแต่ใบเล็กใบใหญ่แล้วแต่ไซส์ว่าลูกค้าชอบไซส์แบบไหนหรือใครที่อยากจะได้ลวดลายแบบไหนเนาะมันสวยหมดเลยเนี่ยเดินดูรอบบูธดูเลยแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรที่รองไอ้นี่ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่รอเอ่อที่รอง โต๊ะ ที่รองโต๊ะเก้าอี้นะคะ ตกแต่งแบบประดับบ้านอ่า อันนี้ก็จะเป็นที่รองแก้วรองรองแก้วรองจานคือมีหมดเลยนะ สามารถสั่งทำได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นที่รองแก้ว งานฝีมือสวยมากๆอ่า โอเค สวยคนก็สวย มุมถ่ายรูปเช็คอินก็เยอะ ดอกไม้ก็สวย คนก็สวยอ่ะมาต่อกันเลยกับอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่จะบอกได้เลยนะคะว่าร้านนี้ใครที่ชอบใส่กางเกงแบบผ้าพลิ้วๆสบายๆ อากาศร้อนๆเมืองไทยค่ะนี่เลย สวยงามมากๆนะคะ มีหลากหลายสีเป็นเป็นรูปปูนะ เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นสีมัดย้อมนะคะกับกางเกงปูข้ามดาบสมุทรสาคร โอ้โห มาจากสมุทรสาครเลย ใครจะไปมีแผนจะไปเที่ยวทะเลหรือว่าอยากได้เสื้อผ้าแบบสีแบบลวดลายนะคะ สีสันแบบนี้หรือว่าเป็นสีเขาเรียกว่าสีสะท้อนแสงเนาะ มาดูกันได้เลยค่ะตรงนี้นะคะ และอีกหนึ่งร้านค้าที่บอกแล้วนะคะว่าสีสะท้อนแสงใครหาเสื้อผ้าไปงานแบบว่าสีสะท้อนแสงในกลางคืนนะคะ ต้องร้านนี้เลย เพราะว่าเขามีแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ แบบว่าสีสวย สีสดใส สีสะท้อนแสง ใส่ได้ทั้งแบบเที่ยวทะเล ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปออกงานได้หมดเลยนะคะนี่สีสะท้อนแสงทั้งร้านเลย เสื้อยืดมีหลายไซส์ด้วยนะคะ เป็นผ้าคลุมปักลายก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ใครจะเที่ยวทะเลนะคะ โอ้โห สวยมาก ลายปลาค่ะ สีน้ำทะเลนะคะ เป็นผ้าสีมัดย้อมเช่นเดียวกันอ่ะต่อไป เดี๋ยวเราไปกันอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ จะบอกว่าร้านนี้ นี่เลยเขามี ที่มานะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะในงานศิลปะงานผ้าไทยนะคะ วันนี้มาที่นี่กันได้เลย เพราะว่านะคะร้านนี้เขาจะมีผ้าขายเป็นแบบนี้นะคะ เอาไปตัดเย็บตามความต้องการได้เลย แต่ตอนนี้ยุคใหม่รุ่นใหม่แล้ว เราก็จะมีเป็นผ้าที่ตัดครบ เรียบร้อยแล้วสำเร็จรูปแล้วนะคะก็จะมีเสื้อมีกระโปรงมีกางเกงกระโปรง ลูกค้าสามารถมาดูแบบได้นะคะ นี่เลย ลายจะบอกว่าลายที่สวย เสื้อคลุมเนาะสวยๆเนี่ยคือ งานศิลปะทั้งนั้นเลย สวยมากๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นผ้าลายอย่างนะคะบูธผ้าลายอย่างนี่ สมัยก่อนเขาจะใส่แล้วผ้าจะบอกเลยนะ ลองจับดูว่ามันพลิ้วมาก เวลาใครที่บอกว่าซื้อเป็นผ้าเป็นผืนเนี่ยเอาไปคลุม หรือจะซื้อไปตัดเองก็ได้ แต่วันนี้เรามีแบบด้วยนี่เลยค่ะ เป็นแบบกระเป๋า สามารถตัดเย็บเป็นแบบกระเป๋าได้ หรือว่า เป็นกางเกงค่ะ กางเกงบอกเลยใส่ออกที่บ้านก็ดูสวยเก๋ไก๋ทันสมัยดูลายซะก่อนมีลายให้เลือกเยอะมาก แล้วจะบอกว่าเป็นกางเกงผ้าพลิ้วใช่ไหมใส่อยู่บ้านผ้าเย็นด้วย คือเหมาะกับอากาศเมืองไทยอากาศร้อนๆเนี่ยผ้าแบบพลิ้วๆแบบนี้แล้วใส่แล้วเย็นสบายด้วยนะคะ ลายก็มีหลากหลายมากๆเลยนี่นะคะ มีทั้งแบบเสื้อเชิ้ตนะคะ สามารถซื้อใส่ได้เลย แล้วก็เป็นเดรสด้านหลังด้วยนี่นะคะ ออกแบบมาแบบแนวใหม่สวยงามมากๆเลย ใครที่ชอบนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูได้เลยค่ะ อ่ะเรามาต่อกันร้านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่เป็นผ้ามัดย้อม แล้วจะบอกว่าลวดลายสวยงามและเป็นเอกลักษณ์มากๆ เพราะว่า ทุกท่านขาลองสังเกตดูนะคะ นี่เลยลวดลายของเขาจะเป็นลายแบบใบไม้ ดอกไม้ ที่จะบอกว่าเขาไม่ได้เพ้นนะ เขาเอาดอกไม้จริงๆเนี่ยทำลวดลายค่ะนะคะ ปั๊มลงไปค่ะทำลายลงไปค่ะ คือสวยมากๆ และจะบอกว่านี่เลยเห็นไหมตัวนี้เป็นเสื้อนะคะทำได้ทั้งหมดเลยทั้งเสื้อแล้วก็เดรสนะคะ คือจะเป็นลายใบไม้จริงเลยคือสวยมากๆ และอีกหนึ่งผืนที่ Palmmy ชอบมากเลยนะคะ เรามาดูด้านในกันดีกว่า เป็นผ้าค่ะเป็นผ้าคลุมเห็นไหมลายสวยมากๆดูสิ แล้วจะบอกว่าผืนนี้นะคะ มีผืนเดียวในโลกค่ะ ใครที่อยากจะได้แบบเก๋ๆแล้วก็ไม่เหมือนใครต้องมานะคะ ลวดลายผ้าคลุมแบบนี้เลย ราคาพิเศษมากๆ คือสวยมากเห็นไหมนี่คือใบไม้จริงๆเลยนะตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหใครมาวาดเนี่ยวาดเองคือเหมือนจริงมากแต่จริงๆคือใบไม้จริง ๆ เลยที่เราพิมพ์ลายไปแบบนี้ รับรองได้เลยว่าเป็นลายที่เก๋และไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน และนอกจากนี้ผ้าใส่สวมใส่สบายค่ะเขายังมี เป็นแบบใหม่ค่ะสำหรับคนยุคใหม่นี่เป็นกางเกงกระโปรงนะ เห็นไหมนะคะสามารถทำแบบว่า mix and match เป็นเสื้อผ้าแบบแนวคนรุ่นใหม่เลยนะคะมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงขาสั้นขายาวกระโปรงนะคะทำได้หลากหลาย แล้วก็รวมไปถึงหมวกอุ้ยหมวกดูหมวกแบบนี้สวย หมวกแบบนี้แนวเก๋มากนี่มีช้างติดด้วยแล้วก็เป็นหมวกแบบนี้ก็สวยคือใครอยากได้แบบไหนแนวไหนสไตล์แบบไหนคุณสามารถแบบว่าเออมาเลือกแบบได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกระเป๋านะคะ มีกระเป๋านี่มาเป็นเซตเลยนะ ใส่เสื้อตัวนี้ใส่เดรสตัวนี้คู่กับกระเป๋าลายแบบนี้ด้วยนี่ สวยมาก แล้วก็ยังมีเสื้อแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเสื้อแบบเสื้อสายเดี่ยวสำหรับคนยุคใหม่ใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวก็ได้ลายแบบเก๋ๆนะคะ ใครที่บอกว่าเป็นผ้ามัดย้อมนะคะกลัวแบบไม่สวยค่ะ นี่เลยนะคะ แบบใหม่ค่ะนะคะ แน่นอนเลยว่าช่วงนี้นะคะ เราจะมีแบบใหม่เยอะมากๆ อีกหนึ่งร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับร้านเครื่องประดับ ร้านนี้ก็บอกได้เลยว่าเครื่องประดับเช่นเดียวกันเห็นไหมโอ้โหต่างหูค่ะสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ มีหลายสีด้วยนะ อุ้ยสวยอ่ะ เป็นงานฝีมือทั้งหมดเลยค่ะ ใครที่อยากจะได้ให้มันครบเซตนะคะ ก็สามารถมาเลือกสร้อยแขน สร้อยข้อมือ ต่างหูกำไล เลือกตามแบบได้เลย คือจะบอกว่าราคาถูกมากนะ รู้ว่าราคาเพียงแค่เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทค่ะ สร้อยคอก็มีเนาะดอกไม้ก็สวยมาก อันนั้นจะเป็นกำไลนะ เป็นร้อยแบบลูกปัดนะคะ ใครอยากได้สีสันแบบไหนมาดูได้เลย เลือกเป็นคู่เอาให้เหมือนกัน mix and match ก็ได้เลยนะ ต่างหูกำไลสร้อยคอแล้วก็มีแหวนด้วยนี่ แหวนก็สวยนะคะ จับสีได้นะเนี่ยสีฟ้าคู่กับสีฟ้าแบบนี้เห็นไหม ต่างหูกับแหวนอย่างเงี้ยคู่กันสีฟ้าก็ได้ หรือว่าจะสร้อยแขนได้หมดเลยนะสร้อยแขนคู่กับเอออันนี้เข้ากันเนี่ย เอออันนี้เข้ากันมากเลยนะนี่ สร้อยแขนนะคะ กับต่างหูสีฟ้านะ ใครที่บอกว่าอยากจะเอาสีฟ้าไปเที่ยวทะเลเนาะอุ้ยมีสีเยอะ สีฟ้าสีสีฟ้าอ่อนสีฟ้าน้ำเงิน สีฟ้าเข้มมีหมดเลยอ่า แล้วก็มีรูป สวยมากรูปงานศิลปะเหมือนกัน คือบอกว่า ซ่อนความสวยงาม ใครมองออกว่าเป็นรูปอะไรคือซ่อนความสวยงามไว้ที่นี่นะคะ กับงานศิลปะของเรานะคะ และอีกหนึ่งเวิร์กช็อปที่วันนี้ค่ะ ที่เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ ช็อปครบห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้เราก็มี เทียนหอมนะคะ ให้มาทำกันแบบฟรีๆเลย เทียนหอมเนี่ยเขาจะมีการเตรียมอุปกรณ์เขาเรียกว่าเป็นดอกไม้จริงๆนะ ดอกไม้แห้งนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเอามาตกแต่งอ่ะเขามีตัวอย่างให้ด้วยนี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะซื้อช็อปครบห้าร้อยบาทค่ะ
พี่เขาแนะนำให้เราดูฉาก เพราะว่าเวลาปิด
สามารถนำใบเสร็จมาแลกคูปอง
เราจะไม่ขอ
แล้วก็สามารถมาทำฟรีได้ที่นี่ได้เลยนะคะ โอเค และไปอีกดูหนึ่งบูธค่ะวันนี้นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมนะคะ ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวเราจะมีดนตรีเพราะๆให้ทุกท่านค่ะมา มาฟังนะให้ทุกท่านมาฟังมานั่งชิลกันอยู่ตรงบริเวณนี้สามารถฟังนะคะดนตรีเพราะๆและเราจะมาอีกหนึ่งบูธเราจะลืมกันไม่ได้เลยนี่ เวิร์กช็อปค่ะจะบอกว่าบูธนี้สวยงามมากๆเลยเวิร์กช็อปกับการจัดดอกไม้สด ดี ไอ วาย ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะนี่จัดแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลย หรือการตกแต่ง อันนี้จะเป็นดอกไม้นะ การตกแต่งดอกไม้ให้ดูสวยงามนะคะ และ นี่เลยคือสามารถเลือกดอกไม้ตรงนี้ใช่ไหมเอาดอกไม้ตรงนี้แล้วก็ไปแต่งนะคะ ก็ มีแบบให้ดูมีการสอนหรือจะเอา จัดทำเองก็ได้ตามความต้องการได้หมดเลยนะคะในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท และอีกหนึ่งอันค่ะนี่คุกกี้นะคะ จะเป็นการตกแต่งคุกกี้แบบ ดี ไอ วาย ค่ะ คุกกี้ของเขานะคะคือ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นคือจะบอกว่ามีให้เลือกใช่ไหมว่าตามเอ่อเป็นรูปลายสัตว์ต่างๆเนาะใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลย และอันนี้คือสีสามารถเอามาแต่งเติมเดี๋ยวขอดูตัวอย่างก่อนนะเดี๋ยวตัวอย่างให้ดูอ่ะตัวอย่างอยู่ตรงนี้ ตัวอย่างอยู่ตรงนี้จ้า ก็คือสามารถเอา เอาสีเนาะไปแต่งแต้มนะคะ ตามความต้องการได้เลย และที่สำคัญคุกกี้นี้ กินได้ด้วยนะคะทำสวยแล้วชอบแล้วเอากลับบ้านไปกินได้เลยค่ะ วันนี้ใครอยากมาทำกินเอง หรือว่าจะพาน้องๆมาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปได้เลย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เย้ อุ้ยลูกเราก็มี ดูดิ มีหลายลูกมากเลยนะ และร้านต่อไปค่ะก็จะเป็นผ้ามัดย้อมสีสันบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆมันเราก็จะมีนะคะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆว่าเป็นผ้าพันคอก็ได้ผ้าคลุมก็ได้นะคะ สีสวยสดใสมากๆ และจะบอกว่าเป็นผ้าเป็นผืนเนี่ยปกติก็จะแบบมาเป็นนุ่งกันอยู่เนาะแต่วันนี้ค่ะเขามีเป็นเสื้อนะเป็นเสื้อแบบอ่ามีเสื้อแบบเทรนด์สมัยใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อยืด มีไซส์แบบไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เป็นเสื้อยืดมีหลากหลายมากๆเลย แล้วก็พอฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นเสื้ออาศัยทำงานได้นะคะ หรือว่าใส่ไปวันแบบวันสบายๆได้ จนถึงเป็นเดรสแบบคุณผู้หญิงใส่อยู่บ้านสบายมากผ้าพลิ้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มต้นเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ถ้าเป็นเดรสยาวก็จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบเนาะก็ลายสวยมาก แล้วฝั่งนี้ค่ะนี่เห็นไหมเสื้อยืด และนอกจากผ้ามัดย้อมนะคะ เขาจะทำเสื้อผ้าเสื้อยืดจุดเด่นแล้วเขาก็ยังมีกระเป๋าด้วย นี่กระเป๋าก็มีหลากหลายสีมากๆสวยด้วยนะ และเป็นสีแบบ สีแบบ colorful มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นด้วยนะคะ ซึ่งฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ยจะเป็นกระเป๋าเป็นหมวก นี่ก็จะเป็นหมวกนะคะ หมวกกับกระเป๋าที่สามารถเอามาออกแบบทำลายได้หลากหลายมากๆเลยนี่นี่เห็นไหมลายสีสวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมใช่ไหมคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมเนี่ยสามารถมาทำเขาเรียกว่าอะไรนะทำเป็นผ้าแบบนุ่งเป็นผ้าซิ่นได้ไหม เดี๋ยวให้พี่เขา
ได้หมดเลย
มามามานุ่งมาฝั่งนี้ดีกว่ามาฝั่งนี้ ผืนเล็กนุ่งยังไงอะสอนหนูนุ่งหน่อยอ่า ก็แบบนุ่งเฉยๆเป็นผ้าคลุมไหล่แต่ว่าอันนี้คือผืนใหญ่ถ้าผ้าผืนเล็กเนี่ยจะคลุมไหล่ เนาะ อันนี้ผืนใหญ่ได้เหมือนกัน อ่าคลุมไหล่แบบนี้ ได้ แต่ผ้านั้นคือเป็นนุ่งได้ใช่ไหมเหมือนที่เขาเวลาเห็นแบบไปเขาเรียกอะไรนะไปทะเลไปชายหาดใช่ไหม
ได้ ขอโทษนะคะ
อ่า นี่เลยค่ะท่านขาใครที่อยากจะซื้อผ้าเป็นผืนแล้วก็เอาไปนุ่งแบบนี้นะคะต้องมือแบบนี้เลย มีวิธีนุ่งใช่ไหมคะ นี่ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้เป็นคนนุ่งให้บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะไปคุมคุมเหมือนผ้าซิ่นอย่างเดียว แต่ถ้าจะนุ่งให้มันเก๋ๆพี่เขามีวิธีมัดด้วยนะ <laughs> เขามาดูวิธีมัดไหมมัดข้าง อ๋อมัดข้างๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ยาวๆเก๋ๆเห็นไหมพาดลง เออ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวยงามค่ะ
สวยไหมคะ เลิศไหมคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นผ้าผืนใหญ่นะคะ ที่สามารถเอานุ่งแบบนี้เนาะเป็นแบบผ้ายาวๆหรือถ้าเป็นผ้าผืนเล็กเนี่ย นุ่งได้นะ จริง ๆ น้องๆที่แบบมาเป็นครอบครัวเป็นเด็กเล็กอะไรเงี้ยคือนุ่งได้
ได้ค่ะ ใช่
แต่แต่เราผู้ใหญ่ไงเราก็ต้องแบบใช้ผ้าผืนใหญ่ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะนี่เลยค่ะคลุมไปเลยค่ะคลุมแบบกันแดดเนาะเวลาไปแบบทะลงทะเลหรือว่าใครที่แบบเป็นนักเรียนนักศึกษานั่งห้องแอร์เย็นๆเนี่ยเอาไปคลุมได้เหมือน อุ่นกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ยังมีอะไรอีกหมวก หมวกค่ะหมวกคุณผู้ชมคะเอาแบบเอาแบบให้มันครบเลยนะ เดี๋ยวฉันจะขออนุญาตทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้อุ้ยหมวกสามารถกลับด้านได้ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ หมวกสามารถกลับด้านได้ด้วยนะเพราะมีหลายสี ถ้าสมมติว่าเผื่อฝั่งนี้สีนี้ใช่ไหมเรากลับเป็นฝั่งสีนี้ได้นะ อุ้ยเลิศ <laughs> เลิศมาก สีอันนี้คือเข้ากับกระโปรงใช่ไหมคะสีไหนเข้ากับกระโปรงคะอ่ะให้ทุกท่านช่วยเลือกค่ะ ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคใส่ให้เลย นี่กิ๊บเก๋สวยงามไปอีกพร้อมเที่ยวค่ะนี่ไฮโซมาก เป็นผ้ามัดย้อมนะคะ เป็นสีธรรมชาติด้วย แล้วก็สีสันเนี่ยคือสวยมากๆ แล้วสามารถมา adapt ได้สินค้าหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะ เป็นหมวก และอันนี้ก็น่ารักมากเลยเขาเรียกอะไรที่ผูกผมเนาะ เป็นผูกผมคาดผมที่คาดผมสวยมากๆเลยนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ ซื้อไปหลาย ๆ สีเลย อันนี้เป็นสีฟ้าอีกเดี๋ยวเราเผื่อแบบว่าซื้อผ้าแบบผ้าคลุมเป็นสีฟ้า แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋า กระเป๋าก็คือทำได้หลากหลายมาก อันนี้สามารถสั่งทำได้ไหมคะ สั่งทำก็ได้สั่งทำพิเศษก็ได้หรือว่าแบบเอาแบบมาให้ดูก็ได้นะว่าเราจะแบบ ปักเย็บหรือว่า adapt ทำแบบอย่างอื่นได้ไหมอ่ะโอเคขอบคุณมากวันนี้มีโปรโมชั่นในงานอะไรกันบ้างคะวันนี้ ราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้มาจากไหนคะบูธนี้
สมุทรสาครค่ะมหาชัย
บูธนี้นะคะมาจากนะคะมาจากสมุทรสาครมหาชัยค่ะเขามาไกลมากๆเลย มาจัดบูธอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ก็จะบอกว่า โปรโมชั่นก็คือในงานนี้เดทก็ได้เป็นผ้าซิ่นก็ได้เป็นผ้าอะไรก็ได้คือแล้วแต่อยากใส่แบบไหนใส่เลย
เป็นเดทก็ได้
ชอบแบบไหนชอบเอามาเลย จัดเลยราคาพิเศษ
เป็นเดทแบบนี้ก็ได้แบบเป็น
เป็น เป็นเดทแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคลุมก็ได้จริงๆใส่ได้โอ้ยเคยเห็นอยู่ แต่เราจำไม่ได้ว่าใส่ยังไง ใส่แล้วแบบอ๋อใส่แล้วก็มัดขึ้นคอใช่ไหม แต่ต้องรู้วิธีว่าจะต้องใส่ยังไง เออเนี่ยเห็นไหมลืมชุดดิฉันไปหมดแล้วบอกเลย ค่ะเออ เออ อย่างนี้นี่เอง โอ้โอ้มามามาต้องชุดอยู่ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ลูกค้าที่มาเดินนะคะเซ็นทรัลพระรามสองอย่าลืมนะคะแวะเข้ามาเดินเข้ามาตรงโซนร้านอาหารที่อยู่ด้านหลังสุดค่ะคุณอยากสวยงามแบบนี้ นี่สวยเก๋มากเห็นไหม ปิดบังชุดเดิมของดิฉันเลย โอเคนะคะใครอยากได้ชุดแบบสวยๆแบบนี้ก็มีได้เลยนะคะ สามารถทำได้หลากหลายเนาะผ้าผืนเดียวนะ แต่คุณต้องรู้เทคนิคในการ ทำแบบ adapt มันหลากหลายนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยอ่าออกมามาดูแบบนี้เลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบูธข้างๆกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานฝีมือเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ที่เขาทำเหมือนแบบทำออกแบบเป็นกระเป๋าสตางค์แบบเล็ก แบบยาว ใส่สอ่าไปใส่ธนบัตรใส่เหรียญใส่บัตร หรือจะเป็นใส่แบบเขาเรียกใส่ปากกาดินสออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ลวดลายก็สวยงามมากๆเลย อันนี้ก็สวยนะคะเป็นกระเป๋าถุงกระเป๋าสะพายข้าง อุ้ยอันนี้ราคาเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทเองนะสวยมาก อย่าลืมนำมาอุดหนุนกันได้นะคะ งานฝีมืองานสวยแบบนี้นะคะ แบบโลกโลกร้อนด้วย แล้วก็มีหลากหลายแบบนะคะ ราคาสูงมากๆอ่ะ ทุกบูธเดี๋ยวเราไปบูธอีกฝั่งหนึ่งแต่ตอนนี้นะคะภายในงานของเรานะคะ มีที่ถ่ายรูปให้ทุกท่านมุมถ่ายรูปคือดอกไม้สวยมากนะเดินเข้ามา เราก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะทุกท่านค่ะกิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยนะคะสามารถมาทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองค่ะ วันนี้ค่ะเรามี ตัว paint ดี ไอ วาย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าวันนี้นะคะเรามี paint เป็นกระเป๋าผ้าราคา ห้าสิบบาท แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นวาดการ์ตูนล้อเลียนนะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นสามร้อยบาท แล้วก็ยังมีค่ะเป็นเวิร์กช็อปลูกปัดนะคะ แล้วก็ยังมีเป็น paint กระเป๋าผ้าราคา ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ และบรรยากาศด้านในนะคะ เราก็จะมีแบบว่า โต๊ะเก้าอี้ให้นั่งแบบชิลๆนี่นะคะ สามารถเอาเครื่องดื่มมานั่งดื่มได้นะคะโซนด้านหลัง เราก็จะมีกาแฟนะคะจำหน่ายด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะนะคะภายใน Craft Cafe ของเราสามารถมาได้ทุกวันเลย และสามารถเข้ามาช็อปซื้อสินค้าทุกบูธนะคะ ที่เราได้แนะนำไปทั้งหมดในราคาที่พิเศษเพราะว่าแต่ละบูธได้เขามาไกลกันมากๆเลย และจัดที่นี่ค่ะเซ็นทรัลพระรามสองนะคะอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ